เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ ไปไงนั่น จะเททางขึ้นหรือเปล่า
เอ๊ะ
เอาแล้วมันขึ้นอะไรทางนี้ล่ะ
ทางใหม่ทางใหม่
โอ้ แบบเป็นมดเลยอ่ะ
เยอะ เยอะวันนี้เยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปขับรถไถดันได้ไหม
เดี๋ยวเขาว่า จะให้เขาบอกว่าไม่แรงอยากให้พี่เอาลิงก์แบบ
ใครบอก
หรอ
ความ
ฮัลโหล
เฮ้ยนี่รถเสียมิมบ่
ไหน
นี่
น่าจะใช่
ฮะ ใช่ไหม เนี่ย ใช่ใช่ ใช่ไหมวะ เอาแกปาดออกทำไมอ่ะ
แค่จะไถเราก็ดันดันไม่ไม่ไม่อยู่
รถใครสวยแต่ว่านี่ อ้ว งานนี้นี่ต้องเอากันชนออกทุกคันนะนี่
เขาฝุ่นหน้าด้วยล่ะ
เนาะดูดฝุ่น
เสียเบิร์ดหรือเปล่า
ใครขับ
เบิร์ดมั้งเบิร์ดหรือเปล่า
แต่ถ้ายูเทิร์นมันอยู่ตรงเนาะพอดีเลยอะ แต่ถ้ายูเทิร์นมันอยู่ตรงอ่ะพอดีเลย นี่ก็ งานคาราบาว นู่นอยู่นู่นที่เท ไปนู่น
โอ้
ว้าแซงเขาไปเลยอ่ะ แซงหมดเลยอ่ะ
ไอ้รอบเร็วได้เปรียบวะ
เออเนี่ยรอบเร็วได้เปรียบเลยนี่ เอาแล้วทางนู้นมาจากไหน
ไม่กลับรถมานี่แหละเออเขาออกนู้นอีกเส้นหนึ่ง
ฮะ อ๋อมันออกได้สองเส้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ออกได้สองฝั่ง
โอ้ ไอ้แกมาปาดเสร็จ แก แกไม่ยอมลูบ เออ ห้อยตะลุ่มเลยอ่ะ
เป่าตอนเย็นออกมาเป็นตัน
ไอ้นี่คือใครวิ่งได้ก็วิ่งใช่ไหมนี่ เอาเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ย ดันละเว้ย เออ ปาดรถเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ทางออกกี่ทางนี่
ทางเดียว รถหนักออกทางนี้
รถเปล่าเข้าสอง
แรกรถหนักเขาออกทางนี้
อู้มียางเก้าด้วยนะ
ยางพันตรงนี้
ยางเก้ายางพันก็มีนะ
พอยางใหญ่ได้เปรียบอ่ะ
เออว่ะใช่ ใส่ดินน้อยเกินเนาะ หรือว่ากระบะมันใหญ่
เหมือนได้ว่า ร้อยสี่สิบใส่กี่วงกี่สองร้อยใส่กี่วง
ทำไมอ่ะ
เขาใส่เป็นคิ้ว
เอารถไอ้จอนก็มาวิ่งนี่ สบายแต่รถไอ้นี่แล้ว
ยางใหญ่
ยางใหญ่นี่แล้ว
ยางใหญ่สบายเลยใช่ไหม
สบายด้วยเนาะ
ถ้าทางนุ่มๆมาถ้าใครวิ่งตามรถใหญ่จะเสียเปรียบ ไปลึกเนาะ
มีมีกี่กี่ กี่แมคโครอยู่ข้างในกี่คันเอ้ยกี่เจ้า
สามสี่ห้าเจ้ามั้ง
โอ้โหตะลุ่มเลยอ่ะ
รถแมคโครทั้งหมดสิบกว่าคันน่ะ
ไม่รู้อ่ะ ใครวิ่งเลือกทางไหนวิ่งได้ดีกว่ากันน่ะ
อืม
สบายเลย
ใครเลี่ยมดีกว่ากัน
เหลี่ยมใครดีก็ดีแล้วเหลี่ยมใครไม่ดีก็ ติด อะไรมาจุ้ๆอะไรไอ้เซมนิ่ง
จริงเหรอ
อือ คัวต้า
ไม่ซิ่งก็หลอน
ไม่สิ่งก็หลอน
ช่วงนี้เขากำลัง
โอ้เซงแล้วนะเห็นไหมนะ
ไปแล้ว มีแต่ขาเร่งเนาะ
อือ อือ ออกหลังเขาด้วยนี่ สองสี่ยังไล่ไม่ทันอ่ะ เอาเลยเว้ย รอบปลายเว้ย หอยตะลุ่มเลย นี้ต้องเอาต้นไม้นี่ออก แล้วตรงนั้นเขาขุดเป็นยังไงสระใหญ่เลยบอก
ยังไม่ได้ไปดูเลยครับ ใหญ่ยาวไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วจากนี่ก็ กว้างเลยสับ
เป็นสระเลย
ลงสิบเมตรอะ ไม่ใช่ขุดยี่สิบไร่นั่นบ่ แต่ยาวไปนู่น
อู้ แล้วตรงนี้พอเขาขุดเสร็จจะทำอะไร
เลี้ยงจระเข้
ฮะ เลี้ยงจระเข้
สระใหญ่ขนาดนั้นนะ เลี้ยงจระเข้
รถหกล้อ รถหกล้อประมาณกี่คัน
โอ้ยไม่ใช่เป็นร้อยป่ะ
เฮ้ย เบิร์ตาเลยเบิร์ตาเลย ว้า ต่อต้มต่อต้ม
เขาดูเด็กขึ้นถนนแล้วมา
เฮ้ย
ดูได้เส้นอยู่เด้อ
แซงแซงเขาอีก อันนี้คอมมันเร็วคันหลัง อ้ว
นี่แหละอันตรายรถเยอะอยู่
คันนี้ ยางเล็กเนาะเออยางเท่ากันนี่แหละ อันนี้ ฮิโนเมกาเท รถห้าง
อืออู้ดูรถว่ะ อือ ตอนเย็นนี่ก็เย็น
อันนี้ เจ็ด อี แตกเหมือนมดเลยเนาะ
เหมือนว่าไปงาน
วันหนึ่ง
นึกว่าไปงานบุญน่ะ
วันเออ วันหนึ่งนี้ได้ประมาณกี่เที่ยว
โอ้โห ได้วันละยี่สิบอยู่บ้าง
โอ้ จะเรียบเลย ต้อมมองความ
นึกว่าไปงานบุญน่ะดู
เออ แตกบึ้ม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 เลย
เลิกมา ผมบอกเฮ้ย เฮ้ย ฮะไม่เห็นบอก ไม่เห็นบอกไอ้พี่เลย
เข้าบ้านแล้ว คันนี้ใครขับอ่ะ
ไหน
นี่ รถพี่วุฒิอ่ะ
ธงมั้ง ไม่รู้ว่าวันนี้ธงขับหรือว่า เมียธงขับ
อยู่ด้วยกันนะไม่ใช่เหรอ
อืมอยู่ด้วยกัน
สลับกันครับ เมียขับ
ใช่เหรอ
เออขับย่องๆไง
ธงแหละ ธง
ธงขับ
อืม
ทอธง ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็บายบายเจอกันคลิปต่อไปครับ งานคาราบาว